สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้มา ทำบุญที่วัดนะคะ เก็บภาพไม้มงคลมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่คือกวักมรกตนะคะ ที่นิยมปลูกตามบริเวณวัดนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นไม้มงคล ในชุมชนที่นิยมปลูกมากๆเลยค่ะ กวักมรกตค่ะทุกคน มีความเชื่อว่ากวักแต่สิ่งดีๆ กวักแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะคะ เข้ามาสู่ คนที่พบเห็นหรือว่าคนที่ได้มีโอกาสได้ปลูกนะคะ ดังนั้นใครที่ กำลังมองหากวักมรกตนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกมากๆค่ะ